Don't love it พี่น้องบอกสิครับอย่ารักเงิน เงินไม่ได้เอาไว้รักเองไหมครับเงินเอาไว้ใช้ นะครับสามีภรรยาเอาไว้รัก ลูกเอาไว้รักเพื่อนฝูงเอาไว้รักใช่ไหมครับ เราไม่ใช้เพื่อนเพื่อเงินโอเคไหมครับ เราไม่เอา เพื่อนเป็นเครื่องมือ ให้เราได้เงินมา เรารักเพื่อนแต่เราใช้เงิน เราใช้เงินเพื่อให้ได้เพื่อนมาโอเคไหมครับ เรายินดีที่จะให้คนยินดีที่จะเสียสละให้เพื่อให้คนนั้นอยู่ได้อย่างดีขึ้น พวกเรานั้นจะต้องใช้เงินนะครับ ปัญญาจารย์บทที่ห้าข้อสิบบอกว่าคนรักเงินย่อมไม่อิ่มเงินคนรักสมบัติไม่รู้จักอิ่มกำไรนี่ก็อนิจจังด้วย พระบิดาบอกว่าเงินไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะเงินเป็นเครื่องมือแล้วแต่ว่าจะไปใช้ดีหรือชั่วแต่พระเจ้าบอกว่าอย่าไปรักเงิน การรักเงินนั้นพระคัมภีร์บอกว่าเป็นรากแห่งความชั่วร้ายทุกชนิด ในชีวิตของเรา พระคัมภีร์ไม่ได้ว่าเงินชั่วร้ายพระคัมภีร์ไม่ได้ว่าเงินเป็นผีนะครับไม่งั้นเราคงไม่ได้ให้ถวายทรัพย์ในโบสถ์เราก็ไม่เอาให้ให้ผีเอามาเอามาในโบสถ์นะครับดังนั้นเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่ความชั่วร้ายขึ้นกับว่าจะใช้ในทางดีหรือชั่วแต่ความรักเงินนั้นเป็นก้าวแรกของความบาปทุกชนิด เรารู้ว่าหลายครั้งเราเสียหายในชีวิตเพราะการรักเงินเราเสียสุขภาพเพราะเรารักเงินเราเสียครอบครัวของเราเพราะเรารักเงิน เราเสียความซื่อสัตย์ของเราเพราะเรารักเงิน ยอมที่จะไม่ซื่อสัตย์เพื่อได้เงินมา เป็นนั้นเงินมีค่าน้อยกว่าความซื่อสัตย์โอเคไหมครับความซื่อสัตย์ถ้ามีอยู่สามารถหาเงินได้มากกว่าด้วยซ้ำไป ถ้าเราตั้งใจจริงๆอย่าให้เงินมาครอบงำเราเองไหมครับ ในสัปดาห์ก่อนนั้นเราได้ฟังประสบการณ์ของอาจารย์เอกพงศ์ได้แบ่งปันว่าทำงานรับใช้พระเจ้าจนแทบไม่มีเวลาเลยจนทั้งต้องไปเสนอโปรเจกต์หนึ่งนะครับชื่อโรงแรม ซึ่งผมได้ถ่ายภาพนี่คือผลงานนะครับผมเพิ่งไปหานี่คือผลงานการออกแบบโรงแรมโดยใช้เวลาเพียงแค่สามสิบนาที อาจารย์เอกพงศ์ได้บอกว่าผมไม่มีเวลาเลยผมก็โทรถามแกว่าอาจารย์ขอแบบที่อาจารย์พูด ในการบรรยายวันนั้นหน่อยสิบอกว่าเป็นโรงแรมเดอมารีนนะครับสเก็ตโดยค่าออกแบบทั้งหมดหกล้านบาทใช้เวลาสเก็ตเพียงแค่สามสิบนาทีต่อหน้าลูกค้าและลูกค้าโอเคเลยมัดจำมา แปดแสน บาท เป็นเมื่อเราไม่ได้อยู่เพื่อเงินพระเจ้าจะอวยพรเงินให้แก่เราเองไหมครับ นั่นคือประการที่หนึ่งคืออย่ารักเงินแต่ให้เราใช้เงินโอเคไหมครับเราไม่รักเงินแต่เราใช้เงิน เงินเป็นเหมือนลูกน้องของเราเงินเป็นเหมือนคนใช้ของเราเงินไม่ใช่พระเจ้าของเราโอเคไหมครับพระเจ้าคือพระเจ้าพระเจ้าไม่เท่ากับเงินพระเจ้าก็เป็นพระเจ้าแต่เงินเราเอาไว้ใช้เราไม่ยอมแลก เอาเงินมาก่อนพระเจ้า เราไม่ยอมแลกเอาเงินมาก่อนสามีหรือภรรยาเรา มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่ไม่ทราบว่าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่เป็นเรื่องคนหนึ่งที่เป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยมากแล้วก็ไปเจอผู้หญิงซึ่งเป็นครอบครัวสองคนสามีภรรยาอยู่ในงานปาร์ตี้ภรรยาคนนี้ก็สวยมากนะครับจำได้ว่าแสดงโดยเดมี่มัวร์ ฝรั่งเนี่ย ผู้ชายฝรั่งที่แสดงโดยบทคนร่ำรวยเนี่ย ก็เป็นคนรวยมากๆแล้วก็เจรจากับสามีผู้หญิง ภรรยากับสามีคนนี้ว่า ผมขอนอนกับภรรยาคุณคืนหนึ่งได้ไหม ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ก็ยั่วเลยกำลังจะต่อยนะครับแล้วบอกอย่าเพิ่งฟังนี่ก่อนเขียนเช็คราคาหนึ่งล้านเหรียญให้ คุณไปคิดดูแล้วคนนี้ก็จากไป นะครับสองคนนี้ก็ไม่มีทางอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ฉากภาพก็ตัดมาถึงภาพที่สองคนนี้อยู่ในห้องแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินอยู่นะครับ ก็มองไปมองกันมาผู้หญิงก็บอกว่า ฉันยอมเสียสละคืนนึงแล้วกันเพื่อให้ครอบครัวเราอยู่ดีขึ้น ผู้ชายก็ตอบเลยดีไม่ยอมร้องห่มร้องไห้กันใหญ่ในที่สุดก็เอาผู้หญิงมาส่งเพื่อจะนอนกับ เศรษฐีคนนี้ แล้วก็ได้เงินไปหนึ่งล้านบาท ก็ได้มานอนกันอย่างเรียบร้อย ปรากฏภาพยนตร์ก็ได้ฉายตอนต่อไปที่คือครอบครัวนี้เกิดความเสียหายเกิดความเจ็บปวดเกิดความเศร้าหมองแล้วก็อับอายแล้วก็ผู้ชายก็มีความฟ้องผิดว่าทำไมถึงต้องปล่อยผู้หญิงตัวเองให้ไปนอนกับคนอื่นเพื่อได้เงินมาผู้หญิงก็มีความเสียใจที่ไม่สัตย์ซื่อต่อสามีของตัวเอง เป็นน้องความสัตย์ซื่อมีคุณค่ามากกว่าเงินไหมครับเงินอาจจะซื้อบางอย่างได้แต่ไม่สามารถชดเชย ทั้งสองคนนี้ก็อยู่ด้วยกันอย่างเศร้าหมองแล้วก็ไม่รู้จะกู้เวลาคืนมาอย่างไรดี เงินนั้นเป็นสิ่งที่ ไม่ควรจะอยู่มันประการที่สองคืออย่าอยู่เพื่อเงิน นะครับอย่าให้การอยู่เพื่อเงินเป็นเป้าหมายหลักของเราเอเมนไหมครับเพราะอะไรครับเพราะมันน้อยเกินไป พระคัมภีร์ไม่ได้ว่าการอยู่เพื่อเงินเป็นสิ่งที่เลวร้ายเท่านั้นนะครับแต่การอยู่เพื่อเงินไม่เพียงพอสำหรับชีวิตของเรา ชีวิตเรานั้นไม่สามารถเลี้ยงได้เพียงแค่มีเงินเยอะ การอยู่เพื่อเงินเป็นเพียงเป้าหมายที่เล็กน้อยจริงๆ มีคำหนึ่งซึ่งพี่น้องอาจจะเคยเห็นแล้วว่า เงินซื้อบ้านได้แต่ซื้อความอบอุ่นไม่ได้ เงินซื้อเตียงได้แต่ซื้อการนอนหลับไม่ได้เงินซื้อยาได้แต่ซื้อสุขภาพที่ดีไม่ได้เงินซื้อหนังสือได้แต่ซื้อความรู้ไม่ได้เงินซื้อตำแหน่งได้แต่ซื้อความนับถือไม่ได้เงินซื้อร่างกายได้ หรือพูดง่ายเซ็กนั่นเองแต่ซื้อความรักแท้ไม่ได้ เงินซื้อกระดาษกับปากกาได้แต่ซื้อบทกวีไม่ได้เงินซื้ออาหารได้แต่ซื้อความอยากรับประทานไม่ได้เงินซื้อการประจบสอพลอได้แต่ซื้อความจริงใจไม่ได้เงินซื้อการตามใจได้แต่ซื้อความจงรักภักดีไม่ได้เงินซื้อเพชรนิลจินดาได้แต่ซื้อความงามที่แท้จริงไม่ได้เงินซื้อความสุขชั่วครู่ได้แต่ซื้อความสุขแท้ไม่ได้เงินซื้อเพื่อนร่วมทางได้แต่ซื้อเพื่อนแท้ไม่ได้ เงินซื้ออำนาจราชศักดิ์ได้แต่ซื้อปัญญาไม่ได้เงินซื้ออาวุธได้แต่ซื้อสันติสุขไม่ได้ เงินอาจซื้อซื้อเมียที่สวยได้แต่ซื้อแม่ที่ดีให้ลูกไม่ได้ เงินซื้อความเป็นอยู่ที่ดีได้แต่ซื้อชีวิตไม่ได้ เงินควรเป็นอุปกรณ์และเป็นยานพาหนะไม่ควรเป็นเป้าหมายเองไหมครับ เราไม่ควรตั้งเป้าว่าชีวิตนี้มีเป้าหมายว่าจะมีเงินหนึ่งร้อยล้านบาท เราบอกได้เพียงแค่ว่าเราอยากจะใช้เงินหนึ่งร้อยล้านบาทในการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้โอเคไหมครับ มันต่างกันนิดเดียวนะครับระหว่างฉันทำทุกอย่างเพื่อได้เงินหนึ่งร้อยล้านบาทกับบอกว่าฉันอยากทำสิ่งนั้นนี่มากมายแต่ต้องใช้งบหนึ่งร้อยล้านบาท พี่น้องเห็นความแตกต่างไหมครับดังนั้น เงินนั้นไม่ควรจะเป็นสิ่งที่เราอยู่เพื่อมัน ในลูกาบทที่สิบหกข้อสิบสามบอกว่าไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้เพราะว่าจะชังนายข้างหนึ่งและจะรักนายข้างหนึ่งหรือจะนับถือนายฝ่ายหนึ่งจะดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่งท่านจะปฏิบัติพระเจ้าและปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ เราไม่สามารถรับใช้ เจ้านายสองคนในเวลาพร้อมกันได้นะครับเจ้านายสองคนก็จะคิดคนละแบบกันเราไม่สามารถทำตามคำสั่งสองคำสั่งที่ไม่เหมือนกันในเวลาเดียวกันได้ต้องเลือกเอาว่าจะรักใคร นะครับเรารู้ได้ไงว่าเราอยู่เพื่อเงินหรือเปล่า เราอยู่เพื่ออะไรเราจะอะไรที่เราคิดมากที่สุดอะไรที่เราให้เวลามากที่สุด อะไรที่เราพูดถึงบ่อยที่สุดอะไรที่เราขาดเราจะเดือดร้อนที่สุด พี่น้องขาดเงินในกระเป๋าหรือขาดการอธิษฐานเดือดร้อนกว่ากัน ชีวิตเราไม่ได้มาเพื่อหาเงิน หรือทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมาเรามาเพื่ออยู่ในแผนการพระเจ้าเองไหมครับ แผนการพระเจ้ามีค่ามากกว่าเงินเป็นล้านเพราะแผนการพระเจ้าครอบคลุมเงินด้วยซ้ำไปเงินจึงเป็นส่วนหนึ่งของแผนการพระเจ้าทั้งหมด การอยู่เพื่อแผนการพระเจ้าจึงมีเงินไปพร้อมๆกันไปด้วย เราจึงไม่ควรให้เงินเป็นเป้าหมายสุดท้ายของเราให้เงินเป็นแค่สิ่งที่ support เราข้างทางเองไหมครับให้เงินเป็นเหมือนยานพาหนะเป็นเครื่องมือแต่ไม่ใช่เป็นเป้าหมายหลักให้พระเจ้าทรงเป็นเป้าหมายของเราสิครับ เงินมีค่าน้อยกว่าหลายอย่างเช่นมีค่าน้อยกว่าเวลามีค่าน้อยกว่าความสัมพันธ์แล้วก็มีค่าน้อยกว่าสุขภาพเราสามารถได้เงินมากขึ้นแต่เราไม่สามารถได้เวลามากขึ้น นั่นคือประการที่สองประการที่สามอย่าไว้ใจเงินพี่น้องพูดด้วยกันครับอย่าไว้ใจเงิน นอกจากเราไม่รักเงินเราไม่อยู่เพื่อเงินแล้วเราต้องอย่าไว้วางใจเงิน อย่าไว้วางใจเครื่องมือนี้ว่าจะช่วยเราได้ทั้งหมด บางคนรู้สึกว่าตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรมากมายแล้วเพราะมีบ้านแล้วมีรถแล้วแต่งงานก็แต่งแล้วมีลูกแล้วตอนนี้ก็อยู่สบายๆว่างๆก็มาโบสถ์สบายดีเพลงก็เพราะ <laughs> แอร์ก็เย็นดีกว่านั่งที่บ้านอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอย่าไว้ใจเพียงแค่เรามีทรัพย์สินแล้ว เป็นเหตุการณ์สึนามิที่ผ่านมาเป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดจริงๆปัจจุบันนี้ยอดตัวเลขผู้เสียชีวิตถึงประมาณเกือบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนแล้วถ้าเกิดไม่สามารถพบผู้สูญหายได้อีกว่ามันเป็นหลายพันคน เราไม่สามารถจะไว้วางใจได้ในทรัพย์สินที่อยู่ในมือเราเลย เราต้องมองมันเป็นแค่เครื่องมือเห็นไหมครับ ถ้าพี่น้องไม่สามารถไว้วางใจว่า ฉันมีไขควงแล้ว ไม่ต้องห่วงฉันมีไขควงแล้วฉันจะทำได้ทุกอย่างได้พี่น้องไขควงมันก็ทำได้แค่ไปขันน็อตโอเคไหมครับเงินนั้นเป็นเครื่องมือทำอะไรได้แค่บางอย่างเองมีตั้งหลายอย่างที่เงินทำไม่ได้นะครับดังนั้นอย่าไว้ใจในเงิน ในสังคมสอนเราว่าหากมีเงินมากเราจะสำคัญมากขึ้น หากมีเงินมากเราจะมีค่ามากขึ้นหากมีเงินมากเราจะน่ารักมากขึ้นหากมีเงินมากเราจะมีความสุขมากขึ้น นั่นเป็นเพียงความจริงบางส่วน เราสามารถสูญเสียเงินได้ในหลายพันวิธี เงินนั้นสามารถจะหายไปได้อย่างพริบตาด้วยซ้ำไป เหตุการณ์หายนะต่างๆก็ได้ให้เราเห็นแล้วนะครับ เงินนั้น เพียงแค่ทำให้เราเพลิดเพลินแต่ไม่สามารถพาเราไปสู่ระดับที่สูงกว่านั้นนะครับให้เราเพียงแค่ใช้มันเป็นเหมือนเครื่องมือก็พอแล้วเอเมนไหมครับอย่าไว้วางใจเงินประการที่สี่สุดท้ายก็คืออย่ายึดถือเงิน นะครับ แน่นอนพระเจ้าทรงสอนให้เรารู้จักสะสมเงินซึ่งเดี๋ยวเรามาดูต่อไปว่าต่างกันอย่างไรระหว่างการยึดถือกับการสะสม ยึดถือเงินปัญญาปัญญาจารย์บทที่ห้าข้อสิบบอกว่าคนรักเงินย่อมไม่อิ่มเงินแต่คนรักสมบัติไม่รู้จักอิ่มกำไรนี่ก็อนิจจังด้วย นะครับ เมื่อเราตั้งเป้าอยู่เพื่อเงินชีวิตเรานั้นก็ถูกลดระดับมามากแล้ว นะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงการออมทรัพย์นะครับที่เราควรจะออมทรัพย์เพื่อมาใช้ในยามจำเป็นหรือเพื่อออมทรัพย์เพื่อจะเก็บในการซื้อสิ่งที่จะเป็นบางอย่างซึ่งเงินต้องใช้เงินเป็นก้อน แต่พูดถึงการที่เรายึดถือเงินเอาไว้กักตุนไว้นะครับสะสมไว้มากเกินกว่าที่เราจะใช้ได้ ในมัทธิวบทที่หกข้อสิบเก้า ยี่สิบบอกว่าอย่าสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัวในโลกที่อาจจะเป็นสนิมและแมลงกินเสียได้และขโมยอาจอุด อาจขุดช่องลักเอาไปได้แต่จงสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ที่ไม่มีแมลงจะกินและไม่มีสนิมจะกัดและไม่มีขโมยขุดช่องลักเอาไปได้ พี่น้องครับในข้อนี้พระคัมภีร์บอกได้อย่างฉลาดว่าเราสามารถจะสะสมทรัพย์ตั้งไว้ในสวรรค์ตั้งใจอยู่ในโลกนี้เอเมนไหมครับ เงินนั้นต้องมีที่อยู่หลายที่ทางภาษาหุ้นบอกว่าอย่าซื้อหุ้นที่อยู่ในอย่าเอาไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวเพราะถ้าแตกมันแตกหมด นักเล่นหุ้นว่าอย่าไปซื้อหุ้นตัวเดียวเพราะถ้ามันตกปุ๊บเราจะเจ๊งหมดต้องกระจายความเสี่ยง มีทั้งหุ้นพลังงานหุ้นของเรื่องอุตสาหกรรมมีทั้งหุ้นของแบงก์หุ้นของประกันชีวิตอะไรอย่างนี้เป็นต้นเช่นที่ผ่านมาหุ้นประกันชีวิตลดลงถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของญี่ปุ่นตอนนี้คนก็ช้อนซื้อกันใหญ่เลยนะครับเพราะหุ้นประกันเริ่มถูกมากอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นเราจึงไม่สะสมเงินไว้เฉพาะในโลกนี้อย่างเดียวเห็นไหมครับ เพราะสะสมเงินในโลกนี้มันจะพังพินาศไปได้ เราจึงต้องฉลาดพอที่จะสะสมเงินไว้เพื่อว่าบางอย่างมันพังไปปุ๊บยังเหลืออีกที่หนึ่ง เหมือนบางคน แม้คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมยังเดินทางไปประชุมโดยขึ้นเครื่องบินคนละลำเลยครับเผื่อว่ามีปัญหาปุ๊บจะได้เหลืออีกคนหนึ่ง ประธานาธิบดีอเมริกากับรองประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีนั้นไม่เคยขึ้นเครื่องบินลำเดียวกัน เพราะเผื่อมีปัญหาขึ้นมาปุ๊บยังมีรองไว้ ไว้ยังอยู่ เพราะนั้นเราจึงไม่เก็บเงินทั้งหมดไว้ในโลกนี้อย่างเดียวเอเมนไหมครับ นั่นคืออย่าถือเงินนะครับ ยึดถือเงินคือเอาทุกอย่างจมในโลกนี้หมด พี่น้องว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดเราพาลูกเราไปแถว ทะเลแถวเกาะสมิลันแล้วก็มีชายหาดที่สวยงาม ลูกก็ตั้งหน้าตั้งตาลงทุนในการสร้างปราสาทเรียกว่าปราสาททราย